นัด
โอ้กินมานี่แปลว่าอร่อยมากเลยเนี่ย
ขั่วพริก
เขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิง
เออ
แต่ซึ่งมันไม่มีขิงมีแต่พริก
ต้องอยู่ในไหนมั้ง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพบกับบิวอีกครั้งนะครับช่อง BBewton วันนี้บิวก็ได้มาอยู่ที่ปทุมธานีมาหาแม่ตุ่มนะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็เป็นบ้านของใครเอ่ย
ของหนู
ของหนูหนูชื่ออะไรคะ
แพรวา
ของน้องแพรวาเป็นบ้านของนายอีปงลางด้วยนะครับวันนี้นะครับเรา จะเข้าไปจอยกับ ช่องของพ่ออี๊ดโปงลางนะคะจะมาดูว่าตาน้อยอ่ะจะมาทำเมนูอะไรให้นาอีททานกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยนะครับ ตาน้อยครับสวัสดีครับตา
คร
กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยตา
ับสวัสดีครับกำลังจะทำกับข้าว
กับข้าว โอ้ยเห็นไหมเห็นไหม
กับข้าวจะอ่อมกบ
อันนี้เป็นอ่อมกบ ฝีมือตาน้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวบิวจะมาเป็นลูกมือตานะโอเคป่ะครับ
ครับได้ครับได
ได้้โอเค ให้บิวเสียบหม้อ โอ้งานยากมากเลยเนี่ยเสียบหม้อเนี่ย เปิดไฟก่อน
ตากลัวไฟ ช็อต
ตากลัวไฟช็อต
แต่เป็นคนบ้านนอกไม่รู้จักไฟฟ้าเป็นแต่ก็
ก็รู้จักแต่แบบเตาถ่านใช่ไหมตา
เนี่ย
นั่นแหละตาเตาถ่านอะแซ่บ
เนี่ย เนี่ย
ให้บิวเอาตาก็ตำไปแล้วเนาะ
อืม
ต้องตำอะไรอีกไหมครับ
ใส่หม้ออีก
ใส่หม้อ ให้บิวทำอะไรก่อน
ทำแล้วก็
ใส่หม้อเลยนะ ตาเราน้ำไม่ใส่เหรอ
ใส่ก่อนก็
ตาจะทำ
ใส่ก่อนเดี๋ยว
แบบของสูตรตาไม่ได้
พอ เราจะคั่วให้แห้ง
คั่วแห้ง
อ๋อคั่วก่อน
คั่วให้คั่ว
เหมือนว่าเหมือนทอดพริกนั่นแหละเหมือนคั่วพริกธรรมดาใช่ไหมแต่อันนี้เป็น
ให้มันเป็นอะไรพ่อ
ฮะ เพราะกลัวมันจะไม่สุก
นี่มุกหรือตอบคำถามเนี่ย
ใส่เยอะไหมตา
เยอะ พอแล้ว เอาผล
โอ้ยฝนจะตกเนาะ
โอ้ตายแล้ว
ธรรมชาติเราก็เลยต้อง move เข้ามาทำข้างในกันนะครับ
แปลว่าอะไรคะ
move move แปลว่าอะไรตารู้เปล่า move แปลว่าอะไร move
มุกอะไรล่ะ
ไม่ใช่ move move
หมู
move อะ move แปลว่าอะไร
เราต้องหนีจาก
เราต้อง
อพยพหนีจากฝน
<laughs> ประมาณนั้นเหมือนเคลื่อนย้าย
เคลื่อนย้ายอพยพหนีจากที่เกิดเหตุหนีมาเอา
นี่มาทำข้างในนะครับ
นี่มันต้องไปข้างใน ได้ไม่แกงเขา
<laughs> นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
อืม
วันนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว วันนี้ก็คือหลานมายามหลานมา อยากกินอ่อมกบว่าซั่น
เอาร้าน
ร้านน่ะ
คือยัง
สวัสดีครับชื่อบิวครับ
หลานชื่อ บิว
บิวครับผม
ตั้น
BBewton มีช่องของตัวเองชื่อว่าบีบิวตันครับก็ทำเกี่ยวกับอาหาร
ต้องของตัวเองด้วย แล้วไป
ทำอาหารเหมือนกันแต่ทำไม่เป็นหรอกแต่ก็วิจารณ์อาหารแค่นั้นเอง
ก็คือพี่บิวอะดูช่องตาตลอดก็เลยแบบ
ใช่
เห็นแฟนคลับตาน่ารัก
ใช่เห็นแฟนคลับตาเมนน่ารักทุกคนอยากจะมาจอยกับตาด้วย
อยากมาขอ ยอดซับ
ขอแฟนครับ
ขอแฟนคลับ
ช่วยกดให้บิวด้วยนะค
เมื่อนี้ก็
ช่วยกดให้บิวด้วยนะ
ะ
วันนี้ตาสีอ่อมกบ
ครับผม
จะได้มีกำลังใจทำต่อ
แล้วก็อีกคลิปหน้าก็คือสงสัยสิได้สลองคลิปพันซับไปเลยเพิ่นว่า
โอ
โอ้ต
ก็จัง
้
า
ได้ใกล้หัวเนี่ยก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องชาวที่ที่สอง ที่สนับสนุนตาเป็นกำลังใจตามาตลอด
อันกลายเป็นผู้ไม่เลยเด้อกลับบ้านเพื่อนนี่กลับเมื่อเป็นยูทูบเบอร์เลยเด้อ
ตาก็จักสิกลับไปได้โดนไม่ได้โดนหาเฮ็ดบ่เป็นการสิกลับมาให้ลูกไปเฮ็ดสิบ่จัก การเฮ็ดบ่เป็น
ต้อง จะใส่ร้านกินร้านกินเป็นบ่
พันซับ
อ่า
ล่ะ
แล้วร้านกินเป็นบ่เนี่ย
โอ้ ย กินได้แล้วโหธรรมดามาก
คลิปนี้สิ
อ่า
อึ่งก็ผ่านมาแล้ว
ทำไม
บิวตัดผมทรงนี้ให้ตาหน่อย
ตาวะตรงนี้กันไหม
แค่นี้บันไดบ้านก็ไม่แห้งเลยใช่ไหมพ่อ
เท่นะ
ฮะ
แค่นี้บันไดที่บ้านก็ยังไม่แห้งเลยใช่ไหมตาบอ
อะไร
ไม่
กว่าแค่ทรงเนี้ย
ที่บ้านไม่มีบันได
ไม่ที่ไม่แห้งนี่คือไม่มีใครอยู่บ้านไง
เออ ไม่เอาแล้ว
อายุก่อน
อืม อ่า
ครับ
เอาแค่ที่เขียวใช่ป่ะ
เยอะ เยอะ
อ่า
เอาหน่วยดิบหนูก็งงกันหน่วยดิบคืออะไรบ้าง
โอ้ย
เปิดระบบ
คือพริกดิบพริกเขียวอะค่ะ
คือ พริก ที่ไม่แดง
อ่าพริกเขียวพริก
เออ
หลายบุลาขวดจะมันแห้งบุลา
เขียว
เอา
เขา
เอาเยอะ
ช่วย
แล้วก็สามารถ
เอาเยอะไหมครับตา
บ่ไฟฮ้อน
แหงไม่เฮ็ดที่
เอาช่วยตา
อืม
มันอวยมันอวยฮ้อน
ทำ อันนี้หมักพริกเหรอ
แต่ยังยันมันสุกที่
ให้คนเห็นน่ะแหม
เออ
รู้จักไหมหมักพริกเหรอ
ให้คนเห็นอาย
ไหน
คืออะไรบางพริก
นั่นน่ะบักพริกหลอเนี่ย
แปลว่าอ่ะเขาเรียกบางพริกหล่อเหรอ
เร่ง
ใช่
เปิดไฟเอาสิ
เร่ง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 
เออกำลังสิขึ้นแล้ว
อืม
ผู้ใดมาว่าแววแววอยู่หัน
เอ้ย
อืมผู้ไหนเนี่ย
มาเบิ่งซื่อล่ะเพิ่น
ส่องใดเนาะนี่นางเป็นนางพญาอยู่เนี่ย
ช่องไหนนั่นนะโอ้โหแม่พญาตัวเนี่ย
เป็นแม่พญาเด้อเด้
เฮ้ย
อยากมาแอบเอาเสียงเขาคลิปน้ำเขานี่
สวัสดี เออ เออโอ้ยสามช่องเลยทีเนี่ย
ตามช่องเล
ยายจะรอ
ย
อื
ชิมแล้วตอนเนี้ย
ม
โอ้ยหน้าตาแบบ
โอ้วันนี้ตามีผู้ช่วยใครเออ
ขัวป่ะ
ฮะ
ว่าจ้ะ
คนรอคือกันเนี่ยนะกินกันบ่ขาดดิเนี่ย
เออ
อ่าบิวอายุประมาณ60นี่จะได้เท่าตา
เร็ว
เออจะได้เท่าตาหรือเปล่ายัง
ไหมเนี่ย
เร็วเร็ว
ไม่รู้เลย
ตาเป็นคนบอกแล้ว
อืม
ตาถึงไหม
ก็ให้ทำ
ตาถึง
ตาเขาถึงจริง
ตาเขาถึงใช่ ใช่
ก็บอกว่าสองคนเราหล่อตาถึงจริง
ตาถึงแต่บิวไม่รู้ว่าจะบิวจะถึงตาหรือเปล่าอายุบิวด่ะ
เอาโทษพี่มาเถอะ
ให้บิวทำแล้วก็ให้ตาสอน
โทษพี่มาเลย
ตาทำอะไรต่อครับ
ถ้าพี่มา
พี่มาไหมเถอะ
ไฟสีซอสพระจันทร์
ตาพี่
คือ
อ่ะ
แฟนคลับว่า
พี่ว่าคนแหม่ ไฟสด
ตาขอโทษครับ
อะไร
เอาถ้าพี่แบบเอาถ้าพี่บ่มีดาบอีก
มันอยู่ในกล้วย
ตานี่เอาน้ำแบบคลุกคลิกเหรอ
ไป
งั้นได้ขัวไงขัวกบกัน
เอาเจ้าพี่ไงไม่ดาบเงาๆนะ ขัวมันสุกไปมัน
อ๋อคั่วก่อนแล้วค่อยเอาน้ำเติม
ขัวพัก
ขัว
น้ำอีกทีนึง
จนมันแห้งเลยคนเดียว
อ๋อ
เอาลืมถาม
รอบเดียวเนาะ
มีอะไรบ้าง
มีอะไรมั่งอ่ะ
ตาครับมีอะไรบ้างครับในนี้มีอะไรบ้างครับตา
ร้อยเลยเนาะเอากบใจเนาะ
ปึ๊บตะไคร้
มีตะไคร้
หัวหอม
มีพริกหลอมีหัวหอมมีเขียคืน
นะ เดี๋ยวคืนตำพริกใส่บ่แต่ว่าเขาบ้านปลูกหยังมันบ่
ตำพริกใส่ บ่
อ้าวครัวบาทนี่
ไว้ทุกคน
เผื่อใครไปอยู่หอพักหรือที่ไหนอยากกินก็ได้ทำกิน
ขัวได้เลย
พาครัว
อันนี้ก็เป็นเมนูบ้านๆบ้านๆนะครับ
ขัวให้แตกไป เดี๋ยวมันจะไฟเล่นหรอก ขัวแห้งๆเลย บาดนี้เอา เนื้อปูมาเถอะ
ผู้ช่วยทำไมก็เก้อกังๆเนี่ย
บอก
โอ้บิวไม่เคยทำ
เอาผงเอา
<laughs> ก็ฝึกฝึกไป
น้ำปลาปลาแดกมาเถอะ
ฝึกฝึกไปก่อน
ก่อน
เดี๋ยวก็เป็นเอง
เอาส่องนี่ <laughs> ก็ใส่ส่องแม่บักอีทแม่เด้อ
โอเคเด้อ เดี๋ยวจะเขาน้ำจะหน่อย
อยากย่างมาเซินไก่ไร
อืม
เดี๋ยวมันมาเอานี่นะให้มันเขาน้ำแน่สนุก
ถูกใช้เลยใช่ไหม
ปล่อยปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวให้มันร้อนก่อน
มันสุก
ปล่อยมันคนก่อนนะคน
เอ๊ะ
นี่บดใจดอกคือมันคือไปเห็นหน้าของหน้าผม มันมีผู้มักอยู่บ่ผักแห้งมันขิวๆเด้
แต่เก้าใส่ผักกระแยงกัน
อยากใจแบบ
แต่ว่ามันคันมีผักอีเลิศกับบ่ต้องผักกระ
ใจ
ขอโทษครับ
แยงเขาเจ้าว่า
ไปแง่นี่มันสิ ออกกินนักตึง
โอ้กินมานี่แปลว่าอร่อยมากเลยเนี่ย
เลย
ได้จามแล้วแหละ
ผักแห้ง
ขัวพริก
เขาเรียกว่าถึงพริกถึงขิง
ที่มาของคำว่าถึงพริกถึงขิงนั่นเองแต่ซึ่งมันไม่มีขิงมีแต่พริก
คนนี้ ลงอีกแล้ว มันสุกครับมัน
มันก็สดค่ะ
โอ้ยอยากกินแล้วเนี่ย
อยากสดแล้วเนาะ
สุกครับทุกคน
<laughs> ขนาดยังไม่ปรุงเนี่ยอยากกินแล้วเนี่ย
ปวดหัวพักยังมันจะสุกอยู่หัวพัก
ตามันน่ากินแล้วเนี่ยแค่เนี้ย
เอาไปสุก
หน้าตามันน่ากินเลยอะ
อันคั่วกบนี่เขาต้องเอาไขมันในท้องมันออกว่าซั่นมันบ่เป็นตากิน
ต้องมีอันดำๆอยู่
พี่
มันแล้วแต่คน
ดำๆอยู่ก้นมันน่ะ
ไอ้ปอกพี่ปอกเอเรียพี่
ชอบ ถ้าไส้อันนั้นอะ
นั่นแหละมัน
บางคนก็มักใส่มักพุ่งก็ใส่แต่ว่าผมบ่มัก
แต่ว่าเอาใส่แล้วมันเงียบๆไงต้องเอาใส่ออก
แต่ใส่เป็นผู้ไทยเอาใส่ดีล่างว่า
อ่ะ
ตับใจใส่งอมันก็เจ้า
เอาแต่ตับ
แล้วปกติแม่ตุ่มใส่ทุกอย่างไหม
ตับแต่ตับเอาอยู่
ใส่ทุกอย่างจ้ะ
ทุกอย่างไม่เลือกเนาะใช่ไหม
น้ำเล่น
อันนี้ใส่อะไรครับตาอันนี้คือเขา
อีเลิศผักอีเลิศ
เลิศไปเลิศบักไปยังละ
เรียกว่าอะไร
ใบชะพู
ไปละ
อ๋อใบชะพู
อีเลิศ
อีสานไปอีเลิศ
อีสานเขาเรียกผักอีเลิศ
เพิ่งรู้เนี่ย
ผักนั่งเลิศ
เพิ่งรู้บิวก็เรียกแต่
ฟิว
ชะพ
เรียกอีมันจังเป็นตาหัก
ู มันเรียกไอได้ไหม
เสียงใครเนี่ย
อีเลิศ
มันเคยมาจากไหนวะ
เสียงใครเนี่ยอ๋อแม่พญา
อยากเขาน้ำเย็น
มาจอบเบิ่งมันสิเฮ็ดจังไดสันดอกอ้อมโคกนั่น
อย่า
สิแอบเบิ้งสูตรบ่
มาก๊อปปี้
เออมาแอบเบิ้งสูตรอีพอแน่ๆเลยเนี่ย
คนละ สูตรอยู่
สงสัยกบสิมุนอยู่ว่าหัวคนจน ปกติเรากินจะทำตอนใหญ่ๆเนาะ
ใช่เราสับใหญ่ๆนะ
ตอนเด็ก
ผักหอม
ผมใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
ผักหอมผักอีเลิศ
แม่บ่มักตอนใหญ่เด้ กินยาก
หอมไม่เลิศพระอีตูนี่ใส่เยอะๆจังหน่อยเนี่ย
เป็นมักคำใหญ่ๆ
แต่ตอนน้อย
น่ากินยังครับ
ตอนน้อยเขาก็ต้องเข้าหาตอนมันที่เราน่ะ
เพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่ปรุงเอาปรุงไปแล้วหน่อยหนึ่ง
ปรุงแล้วปรุง
เริ่มหอมแล้ว
ปรุงแล้ว
แล้วปรุง
ผักอีต
เริ่ม
แล้ว
ู
แล้วเริ่ม
ปรุงแล้ว
ปรุงไปแล้ว แล้วตาจะปรุงอีกไหมครับ
อย่าเพิ่งคนเยอะ
ถ้าบานเอาน้ำใส่ยังซี่มันแหละแต่มันบ่พอกับปรุงน่ะถ้าพ่อเอาเลยน่ะ
ก็ อ๋อ
น้ำใส่ให้หลายเติบ
น้ำใส่ร้อยได้สดได้มันน่ะ
ใช่หรอวะน้ำ
บ่
ผักชีลาว
นี่อ้าว
นั่นเด็กน้ำ
นี่นี่บ่น้ำเทลงแล้วเอาเบิดเลยน่ะ
เทลงเดียว
หมดเลยนะตา
หมดเลยหมดเลย
ชีลาว หุ่นทีมงานอันแม่บักอีดมาร้อยเบิง
ชิม
พอพอพอ
พ่อ
สิได้ใส่อีกผู้เดียว
อย่าเพิ่งค้น
เดี๋ยวบางอันเขาตีออกแตกๆก็ได้เบล
เอาออกเลย
ตีไว้ไหมคนเลยคนเลย
คนเลย
พอยีหน่อยว่ากูจักสิเว้าภาษาไทยหรือภาษาลาว
รีดกูไปรูปลบอยู่
ตีเลยคนเลย
กูเลยเก็บของแก้มนะ
ตีเลย ไม่ก็รู้อยู่ว่าตีเลย
เฮ็ดคือบอกกัน เนี่ยก็ละ
เก็บของลิ้นเมื่อไรเว้ย
คนคำม่วงแหม
ลบน้ำหลานแม่
อ่า
เสพหน่อยอัน
เก็บ
เราไทยเก็บกบ
ลบน้ำแล้ว
มันบ่คล่องไข่ก็ได้ก็อันมันก็หลงลืมลืมหม่องลืมก็ลืม
อืม
ช่องหยังนั่นคือไปนั่งพูด
ให้มันเดือดก่อนลูก
ช่องปัก
พี่มาทางพี่
ผาชิม
ช่องปัก
ทางพี่
ช่องปักกิ่ง มาแอบดู พิธีว่า
เอ้ย ไอพ่อครัวรูปหล่อสองคนเงยหน้าขึ้นหน่อยสิแฟนคลับอยากเบื้องหน้าไหม
โอ้ตาถึงจังเลยว่าจัง
ตาถึงตาถึง
ออกว่า
น้ำบ่พอบ่
ยังเดี๋ยว
อ้อแล้ว
พ่อเราละนะ
ยกสดเลย
อ่อมสูตรตาน้อยนะครับ
กับกระติบข้าวนี่
มาเด้อมาเด้อ
อ่อมกบ
เด้อมาเด้อ กินได้วันนี้ได้ อ่อมกบ
ต้องเอาเปบักลาไปไว้คุณ
เดี๋ยว
มันน่ากินมาก
แต่ว่าคลิปรุ่นนั่นที่เอา คลิปรุ่นที่ฉลองทรัพย์ไปสั่น
แซ่บเสยแซ่บเสย
ฉลองพันทรัพย์ไปสั่นคลิปรุ่น ที่เอาเนี่ยเบิ่งน้ำกัน
เอาติ๊บเข่าปะ
อ่ะหนักของตาเอาเลยเนาะ มากินนำกัน
ให้เต็มอะไรเต็มร้อยเนี่ยให้เท่าไหร่
เต็มร้อยให้เต็มร้านเลยครับ <laughs> เต็มร้อยให้ร้านเลยครับผม ตาไปเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะเนี่ยตา
นี่แหละก็ตา
เออว่าไป
นี่แหละก็ตาที่เสียเปรียบก็ดูเฮ็ดตัวที่ เสียเปรียบยายไหม
อืม
อันนี้ใส่กระดูก
อืม
ยายหล่อใส่
ยายรอใส่
โหทั้งตาทั้งยายได้ทำอาหารเก่งทั้งคู่เลยเนี่ย
อ๋อ
ธรรมดาที่ไหนอะ
เบิ้งพัตเตอร์นางอยู่ข้าง
อ่ะ
ตากำลังย่องจักหน่อยแน่ก็เฮ็ดตัว
เฮ็ดขายเลยนี่เปิดร้าน
อืม เปิดร้านเลยตา
ย่องว่าจะเฮ็ดแซ่บเฮ็ดแซ่บแต่ก็มันบ่แซ่บเขาก็สบายมือเขาก็
หน้าบ้าน
มันแบบเข้มข้นอ่ะ
สบายมือไปอีกจักหน่อยเด้ผู้เขาย่องเขา
มาแม่มาเหสี
มาเถอะ
มาเหสีเสิร์ฟน้ำ
มาครับทุกคนครับมา กินน้ำกันครับ นี่
คุณยายมา
เจ็บลิ้นได้บอกทั้งไทยทั้งเล่าวคือตาย เจ็บคุกลิ้นบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ตาพูดเถอะภาษาอีสานนะบิวฟังไม่ออกก็นั่นแหละ dead air
ตาก็ฟังบ่ค่อยออก
ถ้าตาบอกอะไรหรอก รัดน้ำไทยน้ำเหล้านี่เก็บคุกลิ้นเบิด
นี่
ที่พลิกไปทางไหนเนี่ย
ยังละนั่น
อหย่างท่องอย่างนั้น
เดี๋ยวมานั่งตัว
เอานางน้ำ
อร่อยอ่ะ อันนี้
นับไปใกล้ๆตา
ไม่ได้พิศวา
มันจังสิ
สส่วนตัวนะมันอร่อยจริง
มันไม่คาวไม่อะไรเลยเนาะ
ๆเฮ้ย
ไม่สงสารแม่ลูก
พี่บิวกินแจ่วบองไหมแจ่วบอง
แม่ลูกอ่อนคือสิอยากเนาะ
กินได้หมด เนี่ยเจ้า
แสบแสบอยู่ติ
กินมาแล้วเมื่อเช้า
แซ่บแซ่บอยู่กินอ่าง
แบบดู
เอาอีบ่กินบ่
ไอ้หยัง
อืม
อ๋อเอากระทะนี้เหรอไม่เอากระทะแบบไอ้นี่เหรอ
ก็
เออ
เอาพี่น้อง
เราไม่ได้มี
โอ้ยห่อนห่อนห่อน
มีน้ำกันต้อง
จิ้มจุ่มใช่ไหม
อันก็บ่ได้คือกันหมอนแล้วมาแล้ว
เข้าฮ้อนพร้อม
ฮะมันมีน้ำข้างในไง
บ่คมปานใดเนาะ
อ่ะ
พอดีล่ะคมหลายก็คม
บ่ขมบ่บีมั่วมาใส่
โอเค
ห่อน
บ่อีกกระถืออีกันนะ
มาขมเด้
อ้ายก็ว่าว่าหั่น
นี่ก็บีงัวใส่ได้บ่เนาะ
ได้ตัว
แต่ถ้าเอาดีมาใส่มัน
อืม
รสมันจะเพี้ยนป่ะ
มันอันที่บ่แซ่บแล้ว
อืมขมบ่แซ่บ
ไม่เพี้ยน
ขอบคุณยายบ่มักขม
ไปนำกันเลยเหรอ
มักขมแต่ผักกะเดา
เนาะ เอา
กับผักหมากลิ้นไหม
อิ่มละซ้ำ
มันตายเลยเอาลองมาก่อน
ไปซ้ำเว้ย
อืม
หมากอันนี้
อิ่มแล้วเหรอ
โอ้ยดีครับ
เอาสิใส่อีบ่
ไปเอาบีมาใส่ดิเพิ่นใส่รถ
หวาน
มันขมแล้ว
เพิ่นสิใส่ถ้วยเพิ่นเลยไหม
ชอบไหม
กันใส่
ซ่องนี่มาแจมน้ำซ่องนี่
ไปแจมกันอยู่นี่ละ ว่า สีเบาใส่กันอยู่นี่ล่ะ สแตกแดกตับก็มี
แตกค่ะแตกแน่
ตาเขาข้างแหนบสแตก
อัน มาสแตกตีเขาสั่นเอิ้นหลานนึงเนาะเอิ้นมาใส่หลายแหม เมื่อใดก็เอิ้นมาใส่บ้านี่ เอิ้นมากินข้าวกับบ้านี่มึงสิแตกบ้า
ที่แตกบ่เขาดิ
ก้อนอีกก้อนแม่ตีเขาท่านบอกอยู่ว่าอื่นไปยัง
เออเขาว่าท่านเอิ้นอยู่บ้าน อันบักลามาแม่
เอาโอ้
ธิดาธิดาสำหรับบ่นี่บ่ทันได้มาบ้ามาแม่เหรอ
ให้ใส่กับอันไหน
บีวัวแท้
ให้ใส่กับอันนี้เหรอ
จำลองมึง
โอ้ยขม
แต่ว่าบ่กล้าที่ใส่น่ะ
จำใส่แก้วเอา
จำใส่เอา
ที่มีอันนั้นอีกอยู่เด้กินอิ่มหลายบ่ได้กินอันนี้
นิดเดียวก็ขมแล้วตา
ถูกไหม
ขมอยู่
หวานหวาน
เอาตา
หวานหวานขมขมๆอร่อย
ไปซื้อ